สามสี่ห้าหกเจ็ด
อาจจะมีซ่อนข้างในเนาะ
แปด
หัวจักหัวจักกี่หัวนี่
สับเลยเนาะ อือหือ
เออโอ้
ว้าย นี่กันเหนียว เออ เอ้ย นี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พอกันอีกมือค่ะพี่น้องมือนี้บ่ได้อยู่สวนเด้อจ้ะพี่น้อง
ครับผม
ป้าพี่พาน้องมาขุดมันแซงเนาะค่ะ
ครับ
จ้ะ ดินเหนียวเหนียว
ดินเหนียวถึกน้ำน้ำ
ห้อยเพิ่นถืนมาแล้วก่อน
มาขุดข้างป่าอ้อยเด้อพี่น้องอ้อยงามงาม ป่า
เข้ามาพอแล้ว
พอแล้ว ขุดลงไปก็เห็นเลยเนาะอู้มันเสียงมันเครือเบิ่งพี่น้องเครือมันเบิ่งพุ่นน่ะ นี่ลายแห้งมุ่งอ้อมน้องเลย
จุดเลยเนาะ นี
เบิ่งละ
่
หัวมันธรรมชาติเด้อพี่น้อง
นี่นี่
หัวน้อยๆเนี่ยเขาจะไปปลูกน้ำเนาะตาใดเนาะ
สั่น ทางล่างก็มี
ขุดเลย จะคอยเสียเด้อ
แต่ดินจังสีนี่
ดินเหนียว
เหนียวขนาดเลยที่หัว
มันมันมันแสบมันบ่
ดินเพิ่นเหนียว
เออนี่ กำลังเสียบ สุดยอดของมันป่าก็คือมันแสงพี่น้องเสียบ
ปัด
หัวใหญ่เลยเนาะ
หัวหัวใหญ่เลย
ใหญ่เลยเลย
อู้ดินเหนียว มันฝนเพิ่นฝนบ่เศร้าเนาะ
คือคอยเสียใหญ่จริง
ว้าย
นาน หักจ่อย เฮ้ย
ว้าย
สามท่อนพุ่นเห็นบ่พุ่นน่ะท่อนหนึ่งขนาดแนมเพียงนี้
สามทอน
<laughs> กินเอาไปกินอยู่ดอกเอาไปกินบ่เป็นหยังข้างล่างก็มี
โอ้ยเสียดายแท้
หัวบักใหญ่เลย หักหักง่ายเนาะ
โอ้ป้ายเพิ่นน้อยๆ
ปลายน้อยๆ
อ่ามีแต่เครือมันเลย
อู้เดี๋ยวพุ่นน่ะแบบอู้
อืม ต้องค่อยๆกลนนะนี่เนาะ
คอยแซ่หา
อืม พี่น้องนี่ โอ้ยแล้วหัวบักใหญ่เลย
หักง่ายเนาะ
ดินเหนียวค่ะ
เปาะ
ดินเหนียวแห้งอืม
หัวขาวเลย
เดี๋ยวเนี่ย
เปาะ เปาะ
อืม
เออ เออหัวใหญ่ครับ ซ้ำไป ซ้ำไปหัวเนาะมันฝรั่งเนาะ
โอ้ย
น่าน
สับจ้อย
มันเป็นหยัง
เอา
เสียนปานไหนอยู่
เนาะ
เสียนแต่ก็ซับคือเก่า ก็คือเสียนไปใส่เบ็ดกบแล้วไปใส่หมองมีกบจางกับบ่ได้พ่อโต
ติงเพิ่นจะกันไดติงอันใดอันนี้เลยนี่สวสารกันอยู่ โอ้อีกแล้วอุ้ย เยอะเลย
หัวมัน
หัวงามค่ะ
ดินเหนียวจังสิแล้วมันเขามากัน
เป็นดินหลวนเท่ากับสกุล ได้งามอยู่เนาะ
นั่นเป็นหัวหนึ่งหมดต่อกันไป
แมนนี่
หัวมัน ค่อยๆค่อยๆนั่น
นี่ นี่
หัวนี้ไหม
หัวบักใหญ่เลย
ดินเหนียวมันขุดบ่ค่อยมวนคือดินทรายเนาะ
แมน
สิดักจึกจึกขึ้นจากเสียมบ่เข้าเลยพี่น้อง ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
มันแสงเด้อพี่น้อง หัวเนื้อเหนียวขนาด
สุดยอดความอร่อย ผู้ใดเคยได้กินนี่สิรู้ พูดนะ
ดิ ดิ
อี หัวมัน
อือ อู้
ค่อยๆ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 
อู้ หัวหน่อยเพื่อน
แล้วก็มา
ไปปลูก
ต้มให้เสียด้วยหัวหน่อย
ขุดแห้งบ่ได้ ย่านซับ
พอแล้วไปเอางัดงัดงัด
อู้
เดี๋ยวนะแกะแกะ ฮึบปื
นี่
อ สมบูรณ์แบบ
น้องเบิ่งหัวนี่หัวนี่หัวนี่
หัวนี่ป๊าด
หัวหัวหัว อู้
มันเป็นเปรี้ยวหรอวะ
เป็นแล้วนะซับเคลียร์ถือคนแล้ว ปาดหัวใหญ่อันนี้หัวใหญ่เด้อ ดินกันเหนียว โอ้
เหนียวแห้ง
อือหื
เออโอ้
อ ว้า
ป๊าด สุดยอดเลยหัวนี่เบิ่งบักใหญ่พี่น้องพุ่นละ
ขี้เกียจขี้โกะมาแล้ว นี่ลักษณะ
ปลาของปลา
ให้พี่น้องเบิ่งใบมันเด้อจ้ะใบมันแซงแบบนี้แหละ
ใบมัน
อือ
ถ้าเครือมุ้งสิเนี่ยแสดงว่าหัวลายแห้ง
คือเอามุ้งนี่ก็นั่งเอาก็มองแล้ว
นั่งก็บอดเลย
ได้หัวใหญ่บ่ทั้งคุณ ฮะ
อันนี้หัวหนึ่ง
แม่นบ่เยอะ
ตัวแล้ว
เออ
มือนมาอีกนะโจ
พี่น้องเบิ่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 ง
อืม
นี่ นั่น
อืม
เสียงซับบ่
นี่
อู้ ตาเสียงซับแม่หัวบักใหญ่เลยเนาะ แม่นบ่ ตาตัวนี้คือหัวขาว
มันอ่อน
หึ บ่อ่อนดอกมันยามนี้เพิ่นอันนี้แล้ว
นี่คือ
นี่
อ่า มัน
นี่ก็แม่นได้นี่
เนียน
เอ้า ปาด
อู้ หัวนี่ไหม สัมมันสัมปะหลังกันอู้ยนั่น
โอ้โอ้โอ้ซับจ้อย อู้เสียดาย
พูดพูดพูดซ้อนกันอยู่
โอ้ดินก็เหนียวคัก อืม ว้าย นี่จ้ะ นี่ก็แม่น เออ แสงหนึ่ง แล้ว แล้วโอ้ดินแม่ ดินแน่นแน่นเพิ่งแน่นเพิ่งเหนียว
หัวเรียกกันสับลาบอยู่ อีหัวมันนี่
มันเสงมันเสง ซับเพิ่นเห็นบ่ไหม
โอ้ยเห็นบ่ข้างใน อ
เฮ้ยี
หัวไหม
นี่ก็แมน
นี่
พี่น้อง เหนียวแต่ได้เนาะ เพราะว่าดินเพิ่นเหนียวค่ะมันแสงว้าย
อืม
ตายเลย
เสียงดังแช่หลดบางหนึ่ง หัวใจหักป๊าบเลย
นาน นาน
นาน โอ้ย จ้างคนขุดใหม่ซะบ่หึ
<laughs> เยี่ยมบ่เขาบ่
บ่แม่นเป็นดินเหนียว จักสี่ละดินเหนียวกับดินเหนียวเปียกๆนำ
มึง มึง มันสอนกันอยู่เมีย ดินเหนียวเปียกน้ำมันก็เลยขุดยากเนาะ
ขุดยาก
โอ้ยมึง
งัดเอางัดเอา
อย่างเพิ่นมีทั้งในอีกนะก็สิซักลงแห้งๆ
นี่นั่นเสียดังแช่แช่อยู่
นั่นเห็นบ่นี่
หัวน้อยๆเนี่ยก็ไหวแล้วก็เกิดอีก
ฮะ
เจ้าโพดปลูกมันในกระถางบ้านแดงมีแต่คนสิปลูก
เออ ปลูกในกระถางกับกับเป็นหัววะ
เป็นหัวดีตัว
นี่
นี่เบิ่งพี่น้องเออแต่ละเงาแต่ละกอ
ซับจ่อย สองหัวปุ่นตัว
สองหัว
โอ้ยเบิ่งเพิ่นสอนกันอยู่ งามแฮงเถอะ
หัว
สับเลยเนาะ
จักหัวจักกี่หัวนี่ เอาดึงปรึด
เอาโหลด
อี จวดปาดหัวนี่แม่
ติ่งเพิ่นแหม่อีโพ
แม่นบ่ว่ามันหักค่อยบ่
แม่น เราต้องค่อยๆเอาตัวทึ่งก่อนเลยเนาะ โอ้
เออ โจไอ้โจ
ย่างเอาดอก มุนปุย โอ้ย
เข้าหักง่ายน้ำเหละ
มันเสาะแห้งเถอะเนาะ
ซอย
มึงข้างในก็มี เฮ็ดแต่ใดนี่
จะได้ก็ขุดเอาแล้ว
ดินกันเหนียว
ได้แล้วได้แล้ว
เอ้ย ปาด
ได้จีดินไหม บอลหัวมัน แต่หัวใหญ่อยู่ด้วยนะ
หัวใหญ่นี่
จวด
เสียดายซับเพิ่นเนาะ
ได้ขุดอีกหลายมืออยู่เนาะ
นี่
หัวใหญ่ครับ หยิบมาซะหัวหน่อยๆตกโพงเลยสิ
ไห โอ้ผงยังมันใหญ่เถอะ
โพงเอามาเอามาเอามา
ผงมันเลยนี่
โพงมัน ดึงดึงเอาเลยนี่ดึงเขา
ดึงบ่ได้เด้ ยานซับหัวทั้งในเพิ่นไหม
ปาดอือ หัวนี่ไหม กินอิ่มเลยหัวเดียวเนาะ หัวใหญ่ครับ
แต่พอเขาว่ามันแสงเนาะ
เป็นอย่างมันแซง
อยู่เป็นแสงเนาะ ใหญ่ขึ้น ตรงไหนก็มีเลย ฮะเหงาเดียวขุมเลย เดี๋ยว มัดก่อน สิไปสายก็พอได้ ไปครัวก็ยาก โอ้
แกะ
อืม
เออ อืม หัวใหญ่ครับ
โอ้
อู้ อืม เชียงอย่างล่ะเชียงหากไหม
บอ เสียงห่างไหมเดี๋ยว
ได้แล้วอะ
คือคักคือเนี่ยเถอะหัวนี่โอ้ เดี๋ยวเอาอีก เออมันหลุนกันเด้อพี่น้อง แม่นซ้ำหัวเข่าหัว
มันมันหาหน้าที่บ่นี่
เออ
อือ อือ
เออ
โอ้ เดี๋ยวกิโลมาบ่โจ
พี่เกียมขี้โกะ
สั่งบ่นี่ ดินเหนียวครับ
สุดยอดดิน
ว่า
เหนียวแห้ง
เหนียวแห้ง เออ ดินสีเลยพี่น้องมันเขาเสียบ
แม่นค่ะ บาด
ติ่งเดียวเลยครับนี่
เอาอันนั้นแล้วดินโป๊ไหมอาจารย์อะไร
พูดอะ
นี่
คือมันขาดไหม
พูดอะ
ดินโป๊ไหม
อืดหัว สุดยอด
ซับกระพอง
จับกับปานนั้นจับกับเป็นยังดอกนี่
เออ
งามเอง
ยังบ่ทันเบิด เพิ่นอยู่ทางในเนาะ หัวยาว
ไม่ช้าลง
นี
คือมัน่สูง
โอ้
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเทิงก่อน มึงอยู่เป็นปุ่มอยู่ มึงหัวเพิ่นพี่น้องนี่ นี่ก็เมียน ลงหัวดีค่ะ
อือ
เบิ่งว่าบ่ทันเบิดอยู่ นี่
ผู้นี้กองกันดีเรียอยู่ กอดข้อกันเกิดอยู่เนาะ
นี่ เบิ่งหัวเพิ่น อื้อ
ติดไปติงร้อยติงลงไปกัน
นี่ก็เมียนได้นี่นั่นนั่น เป็นผงอยู่
อืม
อ่ะ มีโบทั้งหลัง
ติงเดียวพี่น้องหูนะ อีตัวหัวงามๆเนาะ
ยอด หัวพี่น้องเบิ่ง นี่ก็เมียนนี่ก็เมียน นี่ แค่ ยานยานยานซับถือเพิ่น
นี่ที่ติงกีเรียบ่แบบ
ตัวนี้บ่แม่น
แม่นบ่
อันนี้เพิ่นตัว
เออหัวงามเนาะ
นี่คันเฮาบ่ซับก็สิสินี่นี่ สวยงาม เกี่ยงมาลอย อยู่
perfect perfect จ้า
งามเด้
อู้หัวนี่ ดึงบ่ขึ้นง่ายๆดิดินเหนียว
เนาะ โอ้ยหัวนี่
โชะ
ชั่วชั่วบ่ ซับจ้อยวะติ
นี่ เกิดหัวงาม สุดยอด อยู่บ่กวางเงาใหม่นี่บ่หึ
บ่มีอยู่นี่
โอ้ยพี่น้องเบิ่งหัวนี่เด้อ หัวนี่ คันดินล้วนๆ
เอาแนวใดมาขุดจังสิขุดได้ง่ายๆขุดแบบบ่สับแหม
ไม่โคแล้วมาจุก
แมคโครเนาะ
จุกแล้วก็นั่งปี
แมคโครเขามาบ่ได้มันฝนตก โทรหากุกดู
เอ้ย นี่ เปี่ยวน้อยๆ
โทรหากุกจ้างแมคโครมาขุดมันเนี่ยกุกว่า
โอ้ ย นี่บ่
เออ
อันนี้
งาม
เครือหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องนี่
งามเนาะ
ปีนี้มันลงหัวดีคัก อืมพี่น้อง
เราไปพอหางเล่ม
ฮะ
นางมิม น่ากินของหวานแล้วสิ
ห่วย
หือบ่ตัวที่เราเอามื้อนั้นน่ะ
พี่น้องนี่ หนึ่งสองสามตัวพี่ก็มี
โอ้จริงเลย มันสิเอาได้บ่
ติงไงนะ
หึ นี่แหม เออ
ทางไปเดี๋ยวมันก็
แม่นบ่
เอาหัวนี่หัวใหญ่
เออหัวมันเด่น
หืออิหยัง โอ้บ่แม่น
เนี่ยโน้
นะครับ
บ่ได้ ย่านย่านย่านซับถือ หัวทั้งใน
หัวงามเนาะ
โอ้ย
แต่หัวกำลังออกขนโจ
นี่ อืม
อืม
อืม แม่นบ่
หัวเด่นแม่นบ่
มันห่างไง
ปืนมืออย่าของ
หืมโอ้ยลองมาเบิ่ง มาเบิ่งมันแซงตัวนี้แซงของเถ
ปาดเลี้ยงกันสาบลาบอยู่
เลี้ยงกันหลับสาบเลย
ลำเลย มาหมดลังต้องหาอุปกรณ์พิเศษมากันนะ
เอายัง บักจอบ
เกี่ยวมาเกาะเอาบ่ ตะขอมาเกาะดึงเอาดึงเอา อือ
หัวเพิ่นยาวเนาะ
สุดยอดเลย
นี่เห็นบ่นี่
เบิ่งนะเห็นบ่มีหัวซ่อนข้างในนะ หัวน้อย
ดินเหนียวก็สิเอาหยากแหน่จังน้อยเด้อจ้ะ นี่ แตกหักก็มี ซับแน่
มีบ่ใน
สองหัว หัวหน่อยหัวใหญ่เนาะค่ะ โอ้ย มา หัวนี่ หัวบักน้อยเลย
นักนัก
นี่กันเหนียว
อ
เอี อ เครือเพิ่นค่ะ เครือเพิ่นขาดแล้วเนาะ
นี่
นี่
ปาด
ปาด มันคือออกเป็นจังซี่
มันมือเสือ
นี่แต่ว่าเขาว่ามันแสงอีหลีนี่หรอเนาะ ปาด นี่ก็เมียนได้นี่
ใส่ใหม่เลย
เพิ่นมักออกอยู่ไต่
มาบอกว่าคนเอายากๆ
หากใหม่เนาะ
ได้บ่ มีมีมลำเด้อครับผม ได้แล้ววะ ได้แล้วดึง
ว้าย
ว้าย
อิหยัง
มีหัวสอนทางใน
ฮะ
หัวทางในเอาหัวนี้ก่อน
มีหัวทางในอีกนะ
ดึงหัวนี้ก่อน
ปลาหลุนปัน เดี๋ยว เพิ่นมีหัวทางในอีกเลยเอายาก นี่ ได้แล้ว นี่ อยู่ใต้เงาใหม่พุ่น หัวบักใหญ่
ทางในพูน
เอาหัวนี่ก่อนนี่
เออตัวนี้ไม่มีซองหัวตัน
สอง ทำไมเห็ดของหวานเนาะ
ปาด
เห็นบ่ สองหัวสอนกันเนาะ น่ะ
ดูนะดูแล้ว
ออกเลย หัวหน่อยหัวใหญ่ จ้ะ
เบิ่งเด้อโอ้อยู่ในในพุ่นนะ อยู่ใต้อยู่ใต้ไม้ที่มันล่มไหม หัวเกาะกันอยู่พุดยาก
ขุดหยากคักเนาะเอาหยากเนาะซับ มันสอนกันอยู่เนาะ
แต่ว่าเรา ถ้าเห็นแล้วเราเอาจนได้เลย
สอนกันอยู่โอ้
สอนกันอยู่พุ่นนะ
บ่ซับก็เป็นไปบ่ได้หรอกพี่น้องเบิ่ง เจ้าหัวเพิ่นไปทางใดนี่ สิงัดแห้งกระเตก
ได้แล้วได้
ปาด อืม พี่น้อง จำ
จำยัง
จำหยัง จำแขนหลานหน่อย หัวมันค่ะ
ไงสมหัวก้อยก็ดีเนาะ มันแซงไหม
นี่หัว
บางอันเขาก็บ่ได้ซับก็มีมันดิ้นมันแข็งแล้วมันไปทับมันแตก
พอดีพองามเนาะ โอ้ยเกือบ สับ ผลงานของเฮาค่ะ
เบิ่งหัวมันไม่เต็มงามเลย
ลงหัวมันพี่น้อง ขุดบ่ดนเนาะ
แม่น
จ้ะ นั่งเอาบอนเดียว
เจ้าหัวใหญ่ๆงาม
ส่วนหลายเฮาก็สิเอาแต่หัวใหญ่ๆแหละหัวหน่อยเอาไปปลูก ไปปลูกอยู่บ้านใส่กระถางเพิ่นนะอันนี้ของน้องเด้อค่ะ
สองตะกร้า ของหลานของหลาน
สองคน
<laughs>
ของน้องของหลาน สองคนเนาะ
แม่น
เกือบเต็มตาใหญ่พี่น้อง
อันนี้สกิปขุดผู้เดียวพี่น้องมึง หัวว่าซั่น ขุดเวลาบ่โดนดอกสุดค่าเดียวประมาณสองชั่วโมงเนาะ ในขนาดนี้เรียกว่าดีแล้ว
หลังมาใหม่เนาะ
แม่น มื้อหลังมาใหม่พี่น้องมื้อมาเอาอีก
ไป
สิได้กินอีกโดนอยู่ไหม
ปีนี้มันแซงลงหัวดี
แม่นครับผม
หัวงามค่ะ
เครื่องยังเหลือหลายเลยพี่น้องโอ้ยนี่ว่า อ้อมไปเถอะผมไปปลาแล้วผม ป่ะเดี๋ยวมื้อหน้ามาเจอกันอีกพี่น้อง ก็ถือว่าหมานเนาะมื้อนี้เนาะ ดินก็ขุดยากจักหน่อยเพราะเป็นดินเหนียวแล้วก็ถือน้ำนำกำลังกำลังขุดยากๆเลย
ขุดยากแห้งเลยเหนียวทั้งเหนียวทั้งเปะเออทั้งเปียกเนาะ
แม่นครับผม แม่น
ดินเปียกดินเหนียวค่ะ
ไปเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณที่รับชมครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ